นะครับในกรณีที่เราต้องการที่จะย้าย รายวิชานะครับ อย่างเช่น ว31101 อันนี้เป็นรายวิชาพื้นฐานนะครับ ลงทะเบียนผิดก็คือนักเรียน ควรจะอยู่ในเป็นวิชาเคมีนะควรจะเป็นวิชาเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งผมจะ มีรายวิชาแล้วก็คือวิชาเคมี1นะครับ ดังนั้นผมก็ทำการ จะย้ายนักเรียนมาอยู่วิชานี้นะครับ เพื่อไม่ให้ ในกรณีนี้ก็สามารถทำได้โดยการ ได้2แบบนะครับ แบบ แรกเดี๋ยวทำแบบ นี้ก่อน แบบแรกก็คือ เราก็ ลงทะเบียนเลยนะครับ ลงทะเบียนเลย แล้วก็ย้ายมา แบบนี้นะครับ ก็ลงทะเบียนได้ตามปกติ นะครับ อีกกรณีหนึ่ง จะเป็นการย้ายนะครับย้าย เอาแบบลงแบบปกติก่อนนะครับ ก็คือย้ายเข้ามาปุ๊บ ลง เราจะไปเอา วิชาที่ลงผิด นะครับ วิชาที่ลงผิด ออก นะ เราก็ไปที่เมนู ผลการเรียน แก้ไขผลการเรียน ตอนนี้เป็นภาคเรียนที่ 1/2564 รายวิชา 31121 นะครับ ก็ไปแก้ไข ต้องไปเอาออกจากตรงนี้นะครับ ว31121 นะครับ ปี 64 ภาคเรียนที่ 1 เราต้องไปลบออกนะครับ แล้วก็ 30 แสดงให้เต็มๆเลย เราจะไปลบออกนะครับ วิธีการก็คลิกเครื่องหมายถูกทั้งหมด แล้วกดกากบาทนะครับ กดบันทึก อันนี้ออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูใน วิชาที่ลงทะเบียนนะครับ อันนี้ไม่มีนักเรียนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ถอนวิชาออก อันนี้คือในกรณีที่ ยังไม่ได้กรอกคะแนนนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีการกรอกคะแนนไปแล้วสมมตินะครับ เอาวิชาเดิมนี่แหละครับ ในกรณีที่ ไปมีการกรอกคะแนนไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยให้กรอกให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถย้ายนักเรียนมาอยู่วิชานี้ได้นะครับ วิธีการย้ายนะครับ แล้วก็ ในกรณีที่2นะครับ เราจะย้ายไปวิธีที่2ก็คือไปที่เมนูงานทะเบียน แล้วก็ไปที่ ตรวจสอบแก้ไขการลงทะเบียนย้ายกลุ่มวิชานี่ครับ เราก็เลือก จากวิชาพื้นฐาน วิทยาศาสตร์ เราเลือกรหัส เคมีตัวนี้นะครับ ห้องหนึ่ง ห้อง ก็คือเราลงทะเบียนครูไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราจะย้าย จากเพิ่มเติมสมมติจะย้ายจากเพิ่มเติมมาวิชา ตัวนี้นะครับ เคมี ห้องนี้ แล้วก็ ห้อง แสดงมาทั้งหมด คลิก แล้วก็ย้ายข้างเลยปั๊บ มา แบบนี้นะครับก็ได้เลย คะแนนต่างๆก็มานะครับแต่อย่าลืมนะครับต้องไปที่ คะแนนเต็มรายวิชาแล้วก็ไปบันทึกคะแนนเต็มรายวิชาให้ตรงกับวิชาเดิมก่อนนะครับถึงจะมาย้ายในเมนูนี้นะครับ เพื่อป้องกันคะแนนหายนะครับ แต่กันเหนียวเราก็ไปปริ้นคะแนนไว้ก่อนก็ได้นะครับไปปริ้นคะแนนไว้ก่อนเผื่อมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ แต่ที่ลองทำมานะครับ วิธีนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มาทั้งหมดคะแนนที่กรอกอะไรก็มาทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ